เด็กหญิงณัชชา สิทธินววิทย์ เด็กหญิงระดา ศิลารักษ์ และนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ทับหก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ผ่านการทดสอบเคมบริดจ์ในระดับ Starter ซึ่งมีความสามารถทั้งสี่ทักษะในระดับ ห้า โล่ ได้แก่ เด็กชายปวริศ อินจันทร์ เด็กชายสรวิทย์ จัญญาขันติกุล เด็กชายณฤสร อภิวันธนกิจ เด็กชายสุภกร วงกุหลาบ เด็กชายรพีพัฒน์ ธรรมวิจารณ์ เด็กชายวสิตวัน อินทชาติ เด็กชายวชิรวิทย์ ทองย้อย เด็กชายแทนคุณ เหลืองวิไล เด็กชายกรพัฒน์ ลิจุติภูมิ เด็กหญิงพิมมาดาวิวัฒนาการ เด็กหญิงนิชากร ฉุยฉาย เด็กหญิงสรวีสุริจามร เด็กหญิงณพิชยาสมบูรณ์อำนาจเสรี เด็กหญิงปารณีคุณบัวลา เด็กหญิงโชติกาทองพันธ์ เด็กหญิงณัฐนิชาศรีสมบูรณ์ เด็กหญิงสุพิญญาตั้งสิริ เด็กหญิงวชิราภรณ์บุญมานำ เด็กหญิงกชพรรุ่งหัวไผ่ เด็กหญิงพิมมุกคโนไทย เด็กหญิงธนพรวิระนนท์ เด็กหญิงเขมิกากล่อมปัญญา และเด็กหญิงพิชภาโกสินตรการ